เอาละครับ ต้อนรับเข้าสู่ Off Road ที วี ครับ วันนี้ผมพาทุกคนนะ มาร่วมงานครับอีกหนึ่งอีเวนต์เรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในไทยครับ ตั้งแต่มีแบรนด์ของ GWM หรือว่า Great Wall Motor Thailand นั่นเองครับ นี่คืองาน TANK FEST 2025 นะครับ หรือว่าอีกหนึ่งชื่อก็คืองาน Top Rank Tank Mod Custom Contest นั่นเองครับ ในวันนี้ฮะจะเป็นงานอีเวนท์ที่เรียกว่าเป็นการรวมพลพลพรรค Tanker มากที่สุดในไทยครับ เขามีกิจกรรมอะไรบ้างในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดแต่งรถชิงเงินรางวัลนะ ไม่ว่าจะเป็นการลองขับ test drive ฮะบนสนามออฟโรดแบบสมบุกสมบันโดยการใช้โหมดต่างๆ ในรถแท้ง ห้าร้อย และ สามร้อย ที่เขามีมาให้คุณอยู่แล้วครับ นอกจากนั้นฮะยังมาพร้อมกับอีเวนท์ที่เป็นปาร์ตี้นะฮะเพราะว่าคอนเสิร์ตชื่อดังอย่าง Your Boy ที เจ แล้วก็มีเกมสนุกสนานอีกมากมายเลยในงานนี้ครับ บรรยากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ชาว Tanker จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับกับ Off Road ที วี ตอนนี้ฮะผมมาอยู่ในพื้นที่ของเรา Tanker รถที่เข้าร่วมงานประกวด ในวันนี้ฮะต้องบอกอย่างนี้ฮะทาง Great Wall Motor นะครับ เปิดรับในการประกวดรับสมัครมาล่วงหน้าเรียบร้อยฮะด้านหลังผมนี้ชาว Tanker เยอะขนาดนี้ยกพลกันมาเป็น หนึ่งร้อย คันนะ โดยกฎกติกานะครับ Custom King แนว custom ตามเอกลักษณ์ที่คุณอยากให้เป็นตามภาพลักษณ์ของคุณเลย Off Road King ก็คือการจับเวลาใครทำเวลาได้ดีที่สุด ทั้งสองประเภทนี้มีเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สามแสน บาทนะ โดยเฉพาะผู้ชนะในแต่ละประเภทเนี่ยคุณจะได้เงินรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาทนะทุกคน ที่สองรับ สามหมื่น ที่สามรับ สองหมื่น โอ้โห เป็นยังไงอะแค่ได้ยินแล้วผมเป็นหนึ่งคน ถ้าผมเป็นเจ้าของ Tanker นะ ผมจะรีบเอารถไปแต่งแล้วมาร่วมงานอีเวนต์แบบนี้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพี่ๆชาวแท้งเขาจะสุดขนาดไหนในการแต่งรถในวันนี้ครับ เท่าที่ผมดูนะรถในโซนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ tank 300 เราจำกันได้ไหม tank 300 ในรุ่นแรกเนี่ยเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด เอช อี วี นะ รุ่นแรกที่แต่งออกมาก็จะเป็นสไตล์ของที่เป็น adventure หน่อยๆ อย่างคันนี้เขา custom ค่อนข้างเยอะฮะไม่ว่าจะเป็น body part ทั้งคันเลยคันนี้ทำเยอะมากนะ ไม่เว้นแม้แต่สีของรถคันนี้ก็ทำมาครบรอบคันเลย ผมมองว่าคันนี้สวยทีเดียวนะ คันถัดมานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่คือคันสีส้มที่หลายคนชอบ แล้วก็ได้รับความนิยมคันนี้เขาแต่งเป็นสไตล์ลุยป่านิดนึงอ่ะก็คือมีอุปกรณ์ที่ใช้งานได้จริงไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะตะแกรงกันทั้งไฟหน้าเนี่ยไฟสปอตไลท์กันชนหน้านี่คือทรงแบบออฟโรดเลย ผมเชื่อว่าพี่คนนี้นี่น่าจะชอบเข้าป่าแน่นอนฮะเพราะด้านบนเนี่ยไม่ว่าจะมี light bar นะหรือว่าเต็นท์ที่นอนข้างบนได้มีหมดเลยเห็นไหมม่านกันแดดอุปกรณ์อะไรอะไรต่างๆคันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นนะเวลาคนที่มาในงานเนี่ย คณะกรรมการก็คือผู้เข้าร่วมงานนั่นเองทุกคน มาถึงเนี่ยเขาจะมี คิว อาร์ code ให้โหวตร่วมโหวตกัน หนึ่ง คนเนี่ยโหวตได้ สิบ คันนะ วันนี้พี่ๆที่มาในงานเป็นกรรมการกันเองด้วย ร่วมโหวตกันเดี๋ยวเขาจะประกาศผลเย็นนี้นะว่าใครจะได้รางวัลไปครับเดี๋ยวเราไปดูรถที่น่าสนใจกันต่อครับ มาสะดุดตากับอีกหนึ่งคันครับ คันสีดำหล่อๆแบบนี้เลยชุดแต่งแน่นอนครับ คล้ายแบรนด์หรูยี่ห้อหนึ่งกระจังหน้าแบบนี้กับ part แบบนี้ใส่มาเต็มคันเลยแถมยังเป็นลายคาร์บอน Kevlar อีกด้วย ที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่ part รอบคันนะ คันนี้สะดุดตาอีกอย่างหนึ่งคือล้อแม็กนะ คันนี้เป็นล้อแม็กแบบเนี่ยครับโลโก้แบบนี้เลย ขนาดใหญ่นะเต็มๆแล้วก็ทำเรื่องของช่วงล่างมาเต็มเหมือนกันนะคันนี้ไม่ใช่แค่ part ภายนอกนะ ข้างในระบบช่วงล่างก็มีการปรับจูนใหม่นะครับ part เห็นไหมชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยฮะมีอุปกรณ์เสริมด้านบนด้วย แล้วก็มีในเรื่องของสปอยเลอร์หลังด้วย ดูซิ่งแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากๆเลยฮะในส่วนของซุ้มล้ออะไรต่างๆ ก็มีรายละเอียดการปรับแต่งเพิ่มเติมเข้าไปด้วยครับ ด้านท้ายคันนี้โอ้โห ไม่ใช่แค่โลโก้อย่างเดียวนะ ฝาท้ายก็เปลี่ยนใหม่กันชนใหม่ ไฟท้ายก็ใหม่ด้วยฮะ แต่แอบสังเกตนะว่าภายในคันนี้เขาก็ทำไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ไปแอบดูพี่เขาเนี่ยว่าภายในเขาทำอะไรกันครับ นี่ทุกคนภายในคันนี้เรียกว่าทำสุดจริงๆฮะ เปลี่ยนลายเบาะทั้งหมดนะ เปลี่ยนเป็นลายของตระกูล Brabus ใช้คำนี้แอบกระซิบหรูหราหรูหราไม่ธรรมดาเลยครับ คันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าแค่มองเห็นก็รู้แล้วว่าเขาลงแข่งประเภท Off-road King อย่างแน่นอนนะในการ Top Rank Tank Mod ครับวันนี้คันนี้เบอร์ ยี่สิบเก้า นะครับผมก็เรียกว่าจัดทรงจัดเต็มในสไตล์ของออฟโรดแท้ๆเลย ที่ผมบอกว่าแท้ๆก็เพราะว่าเราเห็นตั้งแต่นี่เลย ชุดกันชนหน้าเนี่ยพร้อมลุยป่านะนี่เห็นไหมมีหูลากจูงครบทุกอย่างเลยนะครับผมมีsnorkel ใส่มาแล้วนะ พร้อมเรียกว่าลุยลุยน้ำได้เลยนะ ด้านบนก็มีเรื่องของสปอตไลท์ใส่มาครับ แต่ว่าที่เตะตาก็คือลวดลายต่างๆนะ มีการ wrap รถเข้าไปด้วย แล้วมีการสกรีนลวดลายมันทำให้ดูสะดุดตาขึ้นอ่ะ ส่วนใหญ่ฮะในตระกูลแท้งเนี่ยในวันนี้ที่เราเจอเนี่ยก็จะเห็นงานที่เป็นงานปั๊มเหล็กนะ แล้วก็เรื่องของลวดลายอะไรต่างๆ งานแบบเนี้ยเราจะเห็นเยอะมากเวลาไปเมืองจีนนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละเจ้าสำนักกันไป แต่ละคนก็อาจสามารถสั่งลวดลายได้ คันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ทุกคนเห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นเหมือนอลูมิเนียมอะไรนิดหนึ่งเขามาใส่ไว้ตรงนี้นะ ผมว่ามันก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าตรงนี้ก็ดูเท่ไปอีกแบบเนาะแล้วก็มีพลั่วด้วย อันนี้ไม่ได้เป็นของตกแต่งนะ อันนี้คือเอาไว้ใช้ได้จริงนะ ทุกคน แล้วก็มีในส่วนข้างบนเนี่ยเขามีติด rack ขนาดใหญ่ด้วยนะครับผม คันนี้เน้นของเรื่องของการใช้งานก็แอบมี part ที่แบบดูซิ่งๆนิดนึงนะครับ โอ้โหถามมาดูด้านหลังครับ ทุกคน ด้านหลังนอกจากสปอยเลอร์ด้านบนนะก็จะมีบันไดแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็มีเสริมตกแต่งตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ผมเชื่อว่าเปิดออกมานี้น่าจะเป็นเหมือนโต๊ะได้อีกด้วย ตรงนี้ก็แอบมีพลั่วมีสปอตไลท์ด้านหลังไว้ด้วยนะ สวยไหมอ่ะ คันนี้ก็ให้คะแนนในใจอยู่เหมือนกันนะ เห็นมาสองสามคันแล้วเริ่มมีในใจยังว่าคุณชอบคันไหนบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ทุกคนเห็นผมวันนี้ไหม <laughs> มางานแท้งแบบนี้มันต้องลุยแบบนี้แหละ พื้นที่ของเรา Tanker นี่ต้องบอกว่าเป็นงาน meeting ที่สุดขั้วไปเลยครับ ถ้าเป็นรถทั่วไปนี่ต้องบอกว่าเข้ามาไม่ได้แน่ แต่ว่าพื้นที่ยังไงจะสมบุกสมบันแค่ไหนฮะเรา Tanker ที่มีใจรักนะครับ ในเรื่องลุยๆแบบนี้เขามากันหมดนะเห็นไหมเราต้องแต่งตัวแบบนี้ใส่แบบนี้เลยเพราะว่าพื้นที่นี่ค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็เละเหมือนกันนะ อย่างคันข้างๆผมนี้ทายออกมานี่ลงแข่งในประเภทไหนครับ อันนี้ผมเชื่อว่าเขาน่าจะลงในแบบ custom contest นะ ไม่ได้แต่งสายลุยนี่เรียกว่าแต่งสวยงามแล้วกันนะครับคอนเซปต์ผมมองว่าคันนี้เน้นไปในทาง wrap แล้วกันนะแต่ว่า wrap แบบทรงแบบอเมริกันนิดนึง two-tone นะครึ่งบนเนี่ยเขาใช้สีขาว ครึ่งล่างเนี่ยเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะมันก็ดูแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยแต่ว่ากระจังหน้ากันชนหน้านี่ทำเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยคอนเซปต์มันเหมือนรถแบบอเมริกันโบราณโบราณนะเออมันก็ดูแบบว่าเออคลาสสิกดีเหมือนกันนี่คือสาย custom นะ เป็นตัวอย่างอีกแบบหนึ่งนะครับผมกับเบอร์ สามสิบสี่ คันนี้ครับ ไปดูกันต่อนอกจากเรื่องของงาน part รอบคันนะที่ทุกคนนิยมมาใส่หรือว่าตกแต่งเรื่องของสีสันเนี่ยกระจังหน้า ก็แอบสังเกตว่าแต่ละคันเนี่ยแม้จะเป็นแท้งเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น สามร้อย หรือว่า ห้าร้อย นะ แต่กระจังหน้าแต่ละคันไม่เหมือนกันเลยทุกคน อย่างคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะ เป็นตัวหนังสือแท้งนะครับใหญ่ๆแบบนี้ฮะตรงโลโก้กระจังหน้าแบบนี้ดูเท่ๆแบบนี้ ถัดมาแอบเห็นคันข้างๆเห็นไหม นี่ก็เป็นอีกกระจังหน้าอีกแบบหนึ่งทุกคน มาอีกหนึ่งสไตล์ครับเป็นซี่ตรงนะครับโลโก้เล็กลงมาหน่อยแต่ก็ดูคลาสสิกสวยดีเหมือนกันในงานเนี่ยมีให้ดูเพียบเลยนะ ใครขับแท้งมาเดิมๆเนี่ยต้องบอกว่ามางานนี้งานเดียวคุณสามารถเลือกได้เลยนะ อยากได้สไตล์ไหนมาดูตัวอย่างที่งานนี้ได้เลยครับ โอ้โหทุกคนคันนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันนะ ต้องบอกว่ารายละเอียดการตกแต่งนะ คือผมมองว่าไม่มีตรงไหนที่เขาเดิมเลยแล้วกันนะ เปลี่ยนมาใหม่หมดทั้งคันเลยอ่ะคอนเซปต์ก็คือ Aero Part รอบคันมีแน่ๆกระจังหน้าเปลี่ยนกันชนเปลี่ยนมาครบทุกอย่างเลยนะครับ ด้านบนมีตั้งแต่ไฟสปอตไลท์นะครับสปอยเลอร์หลังทำมาหมดเลยนะฮะซุ้มล้อโป่งข้างเป็นคาร์บอนมี layer ทำมาด้วย แต่จุดที่ผมชอบจริงๆก็คือมันเป็นงานที่เมื่อกี้เราดูมาหลายคันแล้ว งานแบบนี้เพิ่งมีให้เห็นนะสไตล์นี้ อีกจุดหนึ่งที่มองแล้วมันเด่นมากๆเลยคือช่วงซุ้มล้อของเจ้าคันนี้ คือต้องบอกว่าเมื่อกี้มีคาร์บอน Kevlar เยอะมากนะคันนี้แล้วก็ล้อเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยคือลายล้อแม็กสวยมากๆนะครับคาลิปเปอร์อะไรให้มันโดดออกมาเนี่ยคันนี้แล้วก็เรื่องของยางที่เลือกใช้ด้วยโตโยต้าเนี่ยสีตรงนี้โอ้โหอย่างหล่ออะทุกคนเป็นไงเล่านี่ตรงนี้ กระจกมองข้างนี่ก็ Kevlar นะ เนี่ย Kevlar หมดเลยเห็นปะเป็นหลอด แอล อี ดี เม็ดเม็ดเม็ดสวยมากฮะถัดมาดูด้านหลังสักหน่อยคันนี้ก็เรียกว่าคุมธีมนี้มาหมดเลยเนี่ยจุดไหนที่แต่งเป็น Kevlar ได้ใส่มาหมดเนี่ยคอนเซ็ปต์เขาเรียกว่า Super Tank น่าจะเป็นแบรนด์ของสำนักแต่งชิ้นส่วนพวกนี้ด้วยนะครับโอ้โห แม่เจ้าเว้ยด้านหลังนะคุณดูกันชนด้านล่างฮะปลายท่อฮะหนึ่งสองสี่ฮะปลายท่อคู่สองด้านเลยฮะนี่ มีลิ้นนะฮะ สเกิร์ตด้านหลังด้วยเห็นไหมแล้วก็นี่ครับที่เก็บยางอะไหล่คันนี้หรูมากๆสวยสวยสวยจริงคันนี้สวยมาก นะเป็นไงชอบเหมือนกันไหมยังไม่หมดนะยังมีเยอะตามไปดูต่อเรายังอยู่ครับกับการประกวด Tank Contest ครับมาดูอีกหนึ่งคันคล้ายๆกับคันขาวเมื่อกี้นะเรื่องของ part ต่างๆเหมือนกับคันสีขาวเมื่อกี้เลยแต่ว่ามีการเลือกใช้วัสดุที่มันแตกต่างกันคันนี้จะเป็นคนละแบบเลยกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำขลิบด้วยสีแดงนะน่าจะเป็นสไตล์ของเจ้าของรถแต่ว่าเรื่องของสี body ทั้งหมดเขาทำมาสวยมากทุกคนนี่คืองาน wrap นะครับผมเป็นงาน wrap ออกให้มันเหมือนสีแมงทับออกม่วงๆหน่อยนะครับผมส่วนซุ้มล้อคันนี้เลือกใช้เป็นแบบเดิมอย่างเงี้ยแต่ว่าทำเป็นสี glossy นะให้มันรับกับกันชนหน้าล้อคล้ายๆชุดเมื่อกี้นะครับเป็นล้อแม็กสีดำนะแล้วมีก้านแดงนิดนึงถัดมาด้านบนเนี่ยสปอตไลท์คันนี้ก็ยังมีนะแต่เลือกใช้เป็นแบบสีเหลืองแบบนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของนะครับ rack หลังคาใส่มาด้วยนะแบบนี้นะครับอันนี้เดิมๆติดรถมาอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สปอยเลอร์หลังคันนี้เอาใช้คำใช้คำว่าปีกแล้วกันปีกสีแดงหางแดงดีกว่าคันนี้เวลาขับตามเนี่ยเห็นชัดเลยหางแดงด้านท้ายเนี่ยกันชนหลังเนี่ยสไตล์เดียวกับกันชนหน้านะก็คือคอนเซปต์การออกแบบตกแต่งเนี่ยเหมือนกันเลยในเรื่องของสีดำนี่เป็น glossy เงาเงานะครับแล้วก็มีคลิปสีแดงแนวตั้งเนี่ยแล้วก็ดูให้มันเหมือนแบบว่าจัดระเบียบลมด้านล่างหน่อยนะครับฝาท้ายคันนี้นี่ไม่ได้เลอะอะไรมาทุกคนนี่มันเป็นลายเว้ยมันลวดลายเหมือนเราแบบตั้งใจทำเลยให้มันเป็นลายแบบเนี้ยอ่านี่นี่คือลวดลายของเขานะเขาเขียนว่า ที เก้าร้อยด้วยนะ นี่ประมาณนี้คันนี้ครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของสมาชิก Tanker ที่อยู่ในส่วนของการแข่งขันนะอย่างที่บอกไปมีสองประเภทนะครับ Off-Road King นะครับแล้วก็ Custom Contest แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสมาชิกกำลังทยอยมาเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าคุณยังเห็นพื้นที่ที่ว่างอย่างนี้ไหมนี่คือพื้นที่ที่เขาจับจองเต็มหมดแล้วครับเดี๋ยวมาครบไปแล้วเราจะเริ่มโหวตกันว่าใครจะได้เรื่องของรับเงินรางวัลในวันนี้ไปเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันต่อว่าเขามีอะไรสนุกๆให้ทำกันบ้างครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะว่าทุกคนที่มีรถเป็นเจ้าของแท้งแล้วครับคุณยังใช้ความสามารถของรถของคุณยังไม่สุดแน่นอนโดยเฉพาะรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel drive ครับ ในอีเวนต์นี้ต้องบอกว่า TankFest เขาจัดมาให้แบบถึงใจด้านข้างผมนี้ฮะอย่างที่ทุกคนเห็นนี่คือสนามทดสอบที่จำลองการใช้งานฟังก์ชันต่างๆการขับเคลื่อนของรถคุณเอามาให้ลองให้ใช้จริงฮะในสนามนี้เรียกว่ามีให้เลือกนะถ้าคุณอยากจะลองขับ tank 300 tank ห้าร้อยเขาก็มีให้หรือจะเอารถตัวเองมาลองลุยจับเวลาก็ได้เพราะในงานนี้เขามีสิ่งที่เรียกว่าการแข่งขัน challenge ที่เรียกว่า Off-Road King ก็คือการจับเวลาใครทำเวลาได้ดีที่สุดรับรางวัลอีกแล้ว ห้าหมื่น บาททั้งนี้ทั้งนั้นนะเจ้าของ Tanker สามารถลงสมัครได้นะเขาให้ขับแค่สองรอบเท่านั้นเอาเวลาที่ดีที่สุด แล้วมาแข่งขันกัน เออ เป็นงานสนุกไหมล่ะ แล้วมัน challenge ยังไงทุกคน ในสนามนี้ต้องบอกว่าเขาจำลองสถานีต่างๆ ที่คุณใช้ประจำเลยนะฮะ เวลาขับขี่ออฟโรดไม่ว่าจะเป็นหลุมยุบหลุมสลับ แต่นั่นมันก็คือ basic มีเนินทราย มีเนิน jump ใช่ไหมแต่ทั้งนี้รถของคุณน่ะลองดูให้ดีๆฮะ มันจะมีโหมดที่คุณเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็น snow mode mud mode rock mode หรือแม้แต่โหมดผู้เชี่ยวชาญในรถคุณก็มีครับ วันนี้จะได้ลองทั้งหมดเลยว่าโหมดแต่ละอย่างใช้งานต่างกันยังไง แล้วก็ถ้าเราเลือกให้มันเหมาะสมกับเส้นทางภูมิประเทศ กับโหมดที่ใช้คุณจะไปได้แบบง่ายๆ โดยที่ควบคุมเพียงแค่คันเร่งกับพวงมาลัยเท่านั้นเองครับ บรรยากาศความสนุกตอนนี้การแข่งขันกำลังเร้าใจอยู่ด้านหลังหมดเลยครับ ไปดูพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ฮะด้านข้างผมนี้กำลังแข่งกันอย่างดุเดือดเลย เรียกว่าตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันนะ จอคิวรอนะครับทำ time trial กันอยู่ช่วงนี้นะ เรามีเวลาเราไปเดินดูรอบๆกันดีกว่า เพราะว่ามันยังไม่ได้มีแค่นี้ครับ คุณเคยไปอีเวนต์รถยนต์มาหลายที่แล้ว บางทีก็อาจจะมีเรื่องของงานโชว์งานขับงานประกวดนะแต่ต้องบอกว่างาน TankFest เขาเขาจัดหนักจัดใหญ่จริงๆฮะยังมีอีกหลายโซนที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีไฮไลท์ด้วยนะครับไปดูกันโซนต่อไปดีกว่าครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมานั้นแค่ครึ่งเดียวเองนะของกำหนดการในวันนี้ทั้งหมดนั้นแค่ครึ่งเดียวเอง ผมบอกอย่างนี้ฮะเมื่อช่วงต้นนะเป็นกิจกรรมสำหรับเจ้าของรถคุณผู้ชายอย่างเราๆนะมา test เรื่องของ performance นะมีสายโชว์ก็ว่ามาแล้ว ในส่วนของเวทีกลางกิจกรรมยังมีแน่น ๆ เลยครับ อย่างในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าแท้งก็มาเป็นครอบครัวนะทุกคนเอ่อหลาย ๆ สมาชิกนะฮะที่มาด้วยกันก็มีกิจกรรมรองรับไว้มากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างของผมนะก็เป็นส่วนของบูธสปอนเซอร์ต่างๆนะมาสนับสนุนกันเพียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องนะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มติดรถยนต์นะรามิน่าฟิล์มนะโช้คอัพโปรเฟนเดอร์ครับหรือว่าชุดแต่งต่างๆครับฟิล์ม สาม เอ็ม นะฮะโอเวอร์แลนด์มาเต็มไปหมดเลยนะคุณมีรถแล้วนะอยากแต่งเท่ๆยังไม่ได้แต่งเลยมาดูในงานแล้วเฮ้ยชอบ ฉันอยากแต่งบ้างฮะในงานมาเดินดูกันได้นะครับมีผู้จำหน่ายมีเบอร์ติดต่อ ติดต่อโดยตรงในที่นี้มีโปรโมชั่นให้เพียบด้วย ทั้งนี้ฮะในส่วนของลูกเล็ก เด็กนะกันนะใช้คำนี้แล้วกันนะน้องๆนะสมาชิกที่มาในงานเนี่ยเขายังมีกิจกรรมมีบูธเกมต่างๆ ไว้ต้อนรับด้านหลังด้วยเล่นกันสนุกสนานเลยนะครับ อีกมุมนู้นนะสำหรับเด็กเลยนะหรือว่าใครที่ชอบเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยมีให้เลือกเล่นด้วย แต่อีกหนึ่งไฮไลท์จริงๆนะการโชว์ตัวนะกระบะนะครับโปเออร์ซาฮานะครับเครื่องยนต์ใหม่ดีเซล ครั้งแรกในประเทศไทยในงานนี้ด้วยครับ ต้องบอกว่านี่คือความพิเศษเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการเปิดตัวและเปิดราคาอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งครับ วันในวันนี้โปรเออร์สหาเขาก็บอกเราแล้วนะ ว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เหมือนกับรุ่นพี่ tank 300 tank 500 ที่มาขายอยู่ใช้บล็อกเดียวกันเลยนะครับ ใครสนใจรถรุ่นนี้อยู่ติดตามกันได้เร็วๆนี้ครับ ส่วนบรรยากาศบนเวทีกลางครับด้านข้างนะ ต้องบอกว่านะครับคุณไปร่วมกิจกรรมนะฮะเดินเล่นสนุกแล้วท้องเริ่มหิวฮะยังมีในโซนที่เรียกว่า food truck นะครับโซนนี้ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆครับเพราะว่า food truck ไม่ใช่คัน สอง คันนะทุกคนมาเป็นหมู่บ้านเลยครับในฝั่งนู้นนี่คือโซนอาหารที่ต้องบอกว่าคุณได้เพลิดเพลินแน่นอนกับการเดินเลือกเดินช้อปปิ้งอาหารเลิศรสต่างๆนะในสไตล์ของบรรยากาศแบบ festival นะโอ้โหเรียกว่าเต็มอิ่มนะฮะจุใจกับบรรยากาศของ Tanker แล้วก็เต็มอิ่มท้องไปด้วยครับปิดท้ายครับกับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันนี้ครับคือการเฉลิมฉลองครับ tank 300 ดีเซลคันที่ ห้าพัน นะครับสำหรับลูกค้าชาวไทยวันนี้จะมีพิธีนะครับเฉลิมฉลองแล้วก็ส่งมอบกุญแจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายทิ้งท้ายด้วยไฮไลท์ในวันนี้เลยคือคอนเสิร์ตครับจากศิลปินอย่าง Your Boy ที เจ ครับทั้งค่ำคืนนี้เลยครับผมต้องบอกว่านี่คือทั้งหมดครับของกิจกรรม Tank Fest ครั้งแรกครับในปี สองพันยี่สิบห้า ครับเป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศที่ Off Road ที วี นำมาฝากทุกคนครับอย่าลืมนะครับกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามครับผม